สวัสดีทุกท่านนะครับมื้อนี้มานะครับมาพบกับครูเที่ยงนะครับมื้อนี้สิมารีวิวนะครับการลงจังหวะนะครับของคีย์บอร์ดนะครับ YAMAHA PSR 550 นะครับผมตัวนี้จะเป็น PSR 50 นะครับเด้อ550 540 นะครับสีลงคือกันนะครับคล้ายๆกันนะครับตัวนี้ 550 กับ 540 ก็จะตั้งกันลงหน้าจอนะครับส่วนหนึ่งเนาะที่ตั้งกันคือหน้าจอเห็นชัด นะครับนะ550นี่สิสามารถเปลี่ยนสีได้นะครับผมนี่สังเกตหน้าจอตัวนี้คือคล้ายๆว่าโหมด standby ของเขาครับถ้าเขาบ่ได้เล่นเนี่ยเขาก็สิสลับสีแดง มันจะมีสีแดงเนาะสีม่วงนะครับแล้วก็จะเป็นสีน้ำเงินนะครับอ่ะจะเป็นเอาสีชมพูนะครับอาจจะเป็นสีม่วงนะครับผม ตัวนี้เดี๋ยวก็จะสีส่งนะครับ อันนี้สีส่งไปอยู่ที่ เรื่องนกท้านะครับเด้อเฟซได้นะครับดีที่บอกวิธีนะครับ การเอาลงนะครับ อันนี้ก็ยังเซฟเป็นทึ่งแบบจังหวะนะครับ จังหวะทีละจังหวะแล้วก็เซฟเป็นแบบแพ็กเกจ แพ็กเกจนี่คืออย่างว่าดีครับคือเขาเสียบเข้าไปเขาสามารถโหลดลง โหลดลงปุ๊บเสียงของครูเที่ยงเห็นไปนี่ นะครับเสียงแต่งเสียงอย่างนี่ครับสิไปสิเขาไปอยู่ในเครื่องนั้นเลยนะครับเขาบ่ต้องมานั่งเขาบ่ต้องมาเซตนะครับ มันจะเป็น regis ของมันมาอยู่ในนี้เลยนะครับผม อ่ะมาเบิ่งวิธีลงนะครับเด้อ นะครับหน้าจอชัดเจนนะครับเนาะนี่อ่ะแฟลชได้ครับ อันนี้ตัวนี้ สิเป็นแปลงแล้วเด้อครับเด้อนะครับ แปลงแล้วนะครับบางเครื่องที่บ่ทันแปลงกะสิเป็น floppy disk นะครับผมอ่ะเข้าสอดเข้าไป นะครับเสียบเข้าไปปึ๊บ นะครับ ไฟก็จะขึ้นนะครับแมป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 ขึ้นนะครับ อันนี้สมมุติว่าเครื่องเขาสีลงนะครับเนาะ สีลงจังหวะนะครับพูดอย่างสีมาเบิ้งปุ่มโหลดตรงนี้นะครับนี่กดปุ่มโหลดปึ๊บ นะครับ มันจะขึ้น LD ครับ LD คือย่อมาจากโหลดแหละครับ ที่นี่ รอจักหน่อยนะครับผม รอจักหน่อย โอเคครับ ตัวนี้สังเกตว่าจะขึ้นว่าเป็น UF นะครับ UF ก็คือ user file นะครับผม user file 00001นะครับก็คือเป็นไฟล์ที่1นะครับแล้วก็ user file 00002นะครับอันนี้เขาเลือกลงได้นะครับ <coughs> อันนี้คือถ้าเป็นคำว่า UF นี่นะครับเด้ออธิบาย UF นี่หมายถึงว่าเอาลงมันจะมีทั้งเสียงกลอง เสียงเครื่องดนตรีที่ครูแต่งไว้เนี่ยมันสิไปทั้งเบิดนะครับมันสิไปทั้งเบิดเลยนะครับ เขาบ่ต้องไปแต่งอีกนะครับมันสิมายุดนี่ครับตาม 1 2 3 4 นี่ตามนี้เลยนะครับ อันนี้อ่ะสว่าถ้าเขาสิเลือกสิโหลดเขากด next ครับนะครับอยู่ในหน้านี้นะครับเขาก็กด next นี่เป็นว่า โหลดท้าย all โอเคเขาโหลดทั้งเบิร์ดเป็นบ่โอเคเขาโหลดทั้งเบิร์ดเขาก็กดมาอีก นะครับนี่ว่าโหลดโอเคนะครับเขาก็กดบวกเข้าไป นะครับเขาก็รอเวลาครับประมาณจาก10วินะครับ ประมาณนี้นะครับโดยประมาณนี้นะครับ ประมาณจาก10วิ นะครับเขาก็คอยเขาก็เล่นได้นะครับ กด exit ออกแล้วก็เล่นได้หรือ นะครับอ่ะอันนี้เดี๋ยววิธีการโหลดแบบที่2นะครับ วิธีการโหลดจังหวะนะครับครูเที่ยงกับมีจังหวะลงให้นะครับอ่ะเขาโหลดว่านี้ดูสิ เขากับมาหมุนหาเนี่ยนี่เห็นป่ะครับจะมีจังหวะลำเพลิน จังหวะอีหยังนะครับ จังหวะชาชาชาลำเพลินลำวงโซนตะลุงนะครับ begin นี่ยังนะครับเขาก็สามารถกด next เข้าไปได้นะครับโหลดลงไปก็คือกันครับกด next นะครับแล้วก็ <coughs> อันนี้มันมี 3 จังหวะ ในเครื่องรุ่นนี้สิมี 3 จังหวะ540 550สิมี 3 จังหวะครับนะครับเขาสิเอาไว้แทนจังหวะใดนะครับเขาก็กด next นะครับมันก็สิลงไปทับจังหวะนั้นนะครับ อันนี้ก็ยังลงไปใส่จังหวะนะครับผม โอเคครับผมประมาณนี้นะครับผมคร่าวๆครับผมสวัสดีครับ